สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนเลยใน time frame day ว่า time frame day ได้ทำอะไรไว้แล้วบ้างเนาะ time frame day ล่าสุดนะได้มีการเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นก่อนเมื่อเช้าตั้งแต่เมื่อเช้าเนาะยกตัวขึ้นเล็กน้อย เป็นการยกตัวขึ้นไปเปิดเป็น gap ด้วยเนาะใน time frame day เอใน time frame เอช โฟร์ จากนั้นมีการกดตัวลงนะครับ ยกตัวขึ้นก่อนทำไส้แล้วกดตัวลงอย่างหนัก เห็นไหมครับที่ผมบอกไว้ว่ามันจะต้องทุบเพื่อที่จะเคลียร์ volume ฝั่ง buy แต่ไม่ชนรับ แล้วเห็นไหมครับมันไม่ชนรับ week ที่เป็นต้านเก่าของ day ด้วยเห็นไหมครับ เห็นไหมกดตัวลงอย่างหนักมาเด้งที่ไส้นี้ แต่ไม่ชนรับ week เพราะฉะนั้นไม่มีคนได้ไม้ buy เพิ่มถูกไหมครับพอไม่มีคนได้ไม้ buy เพิ่มสุดท้ายค่อยๆ ดึงกลับขึ้นไป แล้วใน time frame เอช โฟร์ ได้มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy เป็นที่เรียบร้อยแล้วยกตัวขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ถ้าใครได้ไม้ buy จากไส้นี้เห็นไหมที่ผมบอกว่าอย่างน้อยสุดก็ต้องเลยรับผ่านไส้ถูกไหมก็คือไส้เล็ก ๆ เนี่ย แล้วลงมา แต่ไม่ถึงอีกรับที่เป็นรับ week ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าชน week ก็ต้องลงมาต่อ แต่ไม่ถึง day ก็จะอยู่ที่ไส้นี้หรือไส้นี้ เห็นไหมแต่ท้ายที่สุดแล้วมันมาเด้งที่ไส้นี้ก่อนถึงที่จะชนรับ week แล้วมันก็ดึงกลับ แล้วในใน time frame เอช โฟร์ ได้มีการสร้าง price action กลับตัว เห็นไหมตอนแรกได้กดตัวลงมา เห็นไหมที่ผมบอกว่ามันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell สำเร็จแล้วสมบูรณ์แล้วใช่ไหมแต่มันก็ยังไม่แข็งแรง แต่พอเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นเคลียร์ชนต้านไปเล็กน้อยชนต้านทิ้งไว้แล้วเห็นไหมจากนั้นทุบตัวลงอย่างหนัก เห็นไหมครับ ทุบตัวลงอย่างหนัก แต่ได้ชนต้านทิ้งไว้แล้วก็แปลว่ามีคนได้ไม้ sell มาแล้ว สักวันมันจะต้องกลับมาเก็บถูกไหมพอมีคนได้ไม้ sell ปุ๊บมันก็ทุบให้คนได้ไม้ sell อ่ามีหวังมีหวังแล้วกัน คนได้ไม้ sell ก็จะคิดว่าสามารถถือ run trend ได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วกราฟตอนนี้มันก็กลับขึ้นไปหาคนที่ถือได้ไม้ sell ส่วนคนที่ได้ไม้ sell ตรงเนี้ยก็จะแบบไม่ได้อะไร เสมอตัวละเผลอๆเดี๋ยวก็โดนลากถ้าไม่ยอม cut เนาะแต่เห็นไหมครับว่าเวลามันชนเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดมันจะลงอ่ะ สุดท้ายแล้วมันกดตัวลงมานะครับใน time frame เล็กอ่ะใน time frame อย่าง H A เอช วัน อ่ะ มันก็ได้ปิดใต้ชุดรับเนี้ยเนี่ยชุด sideway เนี่ยสำเร็จ เห็นไหมพอมันปิดอยู่ต่ำกว่าชุดรับเนี้ยสำเร็จปุ๊บมันทุบตัวต่อเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ยปิดใต้ปุ๊บมันต่อให้มันจะปิดไม่แข็งแรง แต่การที่มันชนมันชนแล้วมันปิดต่ำกว่ารับเนี่ยสำเร็จอ่ะ มันก็ต้องการลงต่อเห็นไหมพอเปิดแท่งใหม่มาทุบตัวต่อเลย แต่ก็กดตัวลงไปเรื่อยๆ แต่ไม่ถึงแนวรับ week เห็นไหมใน time frame เอช โฟร์ กับ เอช วัน อ่ะมันก็เป็นเทรนขาลงระยะสั้นเห็นไหมครับ หลักกี่พันจุด เห็นไหมตั้งแต่ high มาถึง low เนี่ยมันจะอยู่ประมาณหลัก สามพัน จุดเกือบ สามพัน จุดเห็นไหมครับสามประมาณ สามพัน กว่าจุดนะครับ เห็นไหมมันก็เป็นเทรนขาลงระยะสั้น เพื่อที่จะล่อให้คน sell เพิ่ม แล้วก็เคลียร์คน buy ออก เห็นไหมครับ จังหวะนี้เนี่ยล่อให้คน buy ล่อให้คน buy ที่จุดนี้เห็นไหม buy เสร็จปุ๊บทุบตัวต่อ คน buy ก็เสียหาย คน buy ที่ตรงนี้ก็ยังเสียหายอีก ท้ายที่สุดแล้วกดตัวลงมาเห็นไหมเลยรับผ่านไส้เลยรับนี้ผ่านไส้นี้ แต่ไม่ถึงอีกรับ แล้วก็ดึงกลับเล็กน้อยปิดเป็นแท่งแดง แล้วก็พร้อมกับสร้าง price action กลับตัว แต่ก่อนที่จะสร้าง price action กลับตัวก็ยกแล้วก็ย่อก่อนเห็นไหมกดตัวลงอย่างหนักแล้วมาชนรับนี้ แล้วก็ดึงกดตัวลงมา แล้วพอรับเนี่ยเป็นรับที่มันไม่มีคนได้ไม้ buy ก็กดตัวลงมาเล็กน้อยแต่ไม่ไม่ให้ชนรับ weak เพราะรับ weak จะเป็นจุดที่คนได้ไม้ buy เยอะที่สุด สุดท้ายดึงกลับไปแท่งเทียนเป็นแท่งเขียว เปิดแท่งใหม่มาสร้าง price action กลับตัวเห็นไหมมันปิดเป็นแท่งเขียวก็ถือว่าสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy แล้วนะสำเร็จแล้วนะ แล้วจากนั้นยกตัวขึ้นไป แต่ยกตัวไปครั้งแรกไม่ชนไม่ชนต้าน แล้วก็ดึงไส้กลับปิดแท่งเทียนมาพอเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้ปุ๊บยกตัวชนต้านแล้วเบรกเลย เห็นไหมครับเนี่ยแล้วมันแล้วมันเบรกมาเรื่อยๆในในระยะเนี่ยระยะเนี้ยแป๊บหนึ่งเนี่ยตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงตอนเนี้ยมันก็ไล่ชนมาหาชนต้านแล้วก็เบรกไปเรื่อยๆช้าๆเห็นไหมแต่ตอนแรกมันเป็นการ sideway เล็กๆน้อยๆเห็นไหมครับเรามาดูกันนะ เห็นไหมเห็นไหมครับมันจะ sideway ไล่ขึ้นมาเห็นไหมครับพอมันยังไม่ได้ปิดอยู่เหนือเหนือไส้ของมันเนี่ยเป็นมันก็เหมือนเป็นจุด checkpoint ว่ามันจะขึ้นต่อ มันก็เหมือน sideway วนใช่ไหมครับแต่พอเปิดแท่งนี้มายกตัวขึ้นชนไส้ชนต้านมีคนได้ไม้ sell แล้ว ยกตัวขึ้นต่ออีกเล็กเล็กน้อยจากนั้นก็เด้ง เด้งลงมาปิดต่ำกว่าต้าน แต่พอเปิดแท่งใหม่มายกตัวชนต้านซ้ำอีกรอบนึงล่อ sell ปุ๊บมันเบรกเลย เพราะว่ารอบแรกได้ชนต้านแล้วมีคนได้ไม้ sell แล้ว แต่มันก็ยังไม่เบรกไปไกลเพราะคนได้ไม้ sell ยังน้อยอยู่ แต่พอเปิดแท่งใหม่มายกกดตัวลงทำไส้เล็กน้อยยกตัวขึ้นชนต้านซ้ำได้ไม้ sell แล้วมีคนได้ไม้ sell break เลย แล้วเห็นไหมพอเบรกมาที่ต้านนี้ก็มีคนได้ไม้ sell ก็เบรกต่อครับ เห็นไหมครับ จริงพฤติกรรมกราฟมันก็ง่าย เห็นไหมยิ่งคนได้ไม้ sell มันยิ่งล่อ sell ปุ๊บมันก็ยิ่งจะเบรกไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับมันล่อ sell ไปเรื่อยๆเห็นไหมชนต้านนี้ล่อ sell ชนต้านนี้ล่อ sell ชนต้านนี้ล่อ sell เห็นไหมครับยิ่งล่อ sell ยิ่งต้องเบรกยิ่งล่อ sell ยิ่งไปไกลแล้วคนก็จะยิ่ง sell ซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ย เห็นไหมแล้วแท่งนี้แท่งเดียวในปิดอยู่ต่ำเหนือต้านหนึ่งต้านสองต้านเห็นไหมครับแล้วก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรับเก่าก็เหมือนเป็นต้านเห็นไหมสามต้านท้ายสุดแล้วพอปิดอยู่เหนือต้านปุ๊บมีคนได้ไม้ sell จากทุกต้านปุ๊บกดตัวลงเล็กน้อย ให้คนได้ไม้ sell มีความหวังเล็กน้อยแล้วก็ยกตัวขึ้น แล้วก็มาปิด พอกดตัวลงมาปิดเสร็จปุ๊บปิดเป็นแท่งแดงเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นทำไส้กดตัวลงทำไส้ปิดเป็นแท่งเขียวได้ก็ยกตัวต่อเลยต่อเนื่อง สุดท้ายคือมันเป็นพฤติกรรมอะไรครับ มันเป็นพฤติกรรมการล่อ sell ล่อ sell พร้อมไปต่อ ล่อ sell พร้อมไปต่อ เห็นไหมพอล่อ sell แล้วปิดอยู่เหนือต้านได้ปุ๊บ คนที่ sell ยังโดนลากอยู่ มันก็พร้อมไปต่อเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันล่อ sell แล้วมันก็ไปขึ้นมาเรื่อยๆ เห็นไหมแล้วถ้าตีว่าสามไอช่วงล่างเป็นกรอบสามเหลี่ยมล่างนะ เห็นไหมครับ ถ้าคนได้ไม้ buy จากข้างล่างปลอดภัยแล้ว แต่สามเหลี่ยมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้เวลาอยู่กับมันเราถึงจะรู้ว่าตรงไหนคือจุดสามเหลี่ยมนะครับ เพราะว่าสามเหลี่ยมมันคือจุดที่ที่เรารู้ว่ามันจะต้องกดตัวลงมาเคลียร์ เพราะมันจะมีช่องว่างของการที่มันเบรกขึ้นไปอย่างรุนแรงโดยที่มันไม่ได้เคลียร์ไส้ ก็อย่างเช่น เอช โฟร์ ตรงเนี้ยที่ผมก็เคยบอกอยู่ว่ามันมีโอกาสที่จะที่จะเอ่อเนี่ยเคลียร์ลงมาถึงตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นพอมันมีโอกาสที่เคลียร์ลงถึงตรงนี้ มันก็กดตัวลงมาเกือบถึง จากนั้นก็ดึงไส้กลับ แล้วก็ยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มันเป็นเหมือนกรอบสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ เด้งที่กรอบสามเหลี่ยมยกตัวขึ้นสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ยกตัวขึ้น ครั้งแรกไม่ชนต้าน ครั้งที่สองชนต้านแล้ว ตอนนี้ถ้ามันไม่ดึงกลับมาปิดต่ำกว่าต้านนี้นะ มันชนมาสองต้านแล้วถูกไหมถ้ามันไม่ดึงกลับมาปิดต่ำกว่าต้านนี้นะ แล้วมันปิดอยู่เหนือต้านนี้ได้นะ แปลว่าเปิดแท่งใหม่มา ถ้ากดตัวลงไม่ชนรับเรา buy มันพร้อมไปต่อ แต่ถ้ามีการเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงเนี่ย แล้วเรา buy แล้วมันชนรับเราต้องยอม cut ก่อน เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเหมือน sideway ในกรอบก็คืออาจจะกดตัวลงมาต่อ แล้วค่อยมาเด้งที่ตรงนี้ก็ได้เนี่ยที่ไส้นี้ก่อนถึงรับนี้ แล้วเราก็ค่อยหาไม้ buy ใหม่ แล้วเราก็ดูว่ามันจะมาชนรับไหมนะครับ ก็คือไม้แรกเนี่ยถ้ามันกดตัวถ้ามันปิดอยู่เหนือต้านนี้ได้ กดตัวลงมาเคลียร์ไส้นี้ก็ได้ ถ้าจะเล่นแบบแบบกล้าเสี่ยงนะ คือถ้ามันขึ้นถ้ามันจะทำ all time high ภายในคืนนี้นะ คือกดตัวลงมาถึงไส้ปุ๊บเรา buy ถึงไส้นี้เราก็กล้า buy แต่ต้องไม่ชนรับนี้ หรืออย่างน้อยสุดก็ต้องไม่ชนรับ สองพันแปดร้อย ถ้า buy แล้วชนรับ สองพันแปดร้อย ต้อง cut ก่อน เผื่อมันจะกดตัวลงมาต่อแล้วมาชนรับนี้เนาะ แต่ถ้าชนรับ สองพันแปดร้อย ก็ต้อง cut ถูกไหมจากไม้ข้างบนแล้วก็ค่อยมาหาไม้ข้างล่าง ข้างล่าง หรือถ้าจะถือรอดูก็ต้องถือได้ เพราะว่าถ้าท้ายที่สุดแล้วมันกดตัวลงมาแล้วมันดึงกลับไม้ buy เราก็ปลอดภัย แล้วมันดึงกลับอยู่ไปปิดเหนืออยู่ สองพันแปดร้อย เราก็ปลอดภัยเนาะ ก็ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็ต้องดูว่ามันจะปิดยังไงแท่งเนี้ย แท่งนี้ แท่งนี้ แท่งเดียวเลยสำหรับ เอช โฟร์ ถ้ามันสามารถปิดอยู่เหนือต้านนี้ได้ มันพร้อมไปต่อเนาะ ยิ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยยกตัวขึ้นมาชนต้านเนี้ยล่อ sell ที่ต้านนี้แล้วเนี่ยมันล่อ sell มาแล้วสองต้านถูกไหมถ้ายกตัวขึ้นมาล่อ sell ที่ปลายไส้นี้ก่อนที่เป็นไส้ all time high ใหม่เนี่ยใหม่นะ แล้วมันปิดอยู่เหนือต้านนี้ได้นะ แล้วมีคนติดไม้ sell แปลว่ามันพร้อมบินต่อ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องระวังเลยเนาะ ถ้ามันชนต้านนี้เมื่อไหร่แล้วมันยกตัวขึ้นปิดเหนือต้านได้ เตรียมพร้อมเลยครับว่ามันจะบิน แล้วมันมีสิทธิ์ที่จะบินต่อไปถึงไหน อันนี้ผมบอกไม่ได้หรอกนะครับสำหรับการดูทองคำวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยาวมาก แต่ก็ไม่ได้สั้นมาก ก็ถ้าฟังก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้เป็นอย่างมาก แล้วก็สามารถเอาไปใช้ประยุกต์ในการเทรดของคุณได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้แบบสั้นๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ